คนชอบเข้ามาถามครับรู้ได้ยังไงว่าคนไหนรักได้คนไหนรักไม่ได้ สังเกตง่ายๆนะครับคนรักจะมีอยู่สองประเภท รักแล้วดี แต่อีกประเภทหนึ่งคือรักไม่ได้ แต่เจ้ากรรมไอ้รักไม่ได้เนี่ยแม่งโคตรสนุก คนรักแล้วดีนะนะส่วนมากเขาจะเข้ามาแล้วก็ค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ ทีละขั้นทีละขั้น คือแบบไหลไปเบาๆเบาๆส่วนมากจะไม่ทันใจไงไม่ทันใจเราอยากเจอคนที่แบบเจ้าชายในฝันตั้งแต่วันแรก ก็จะไปเสร็จพวกรักไม่ได้ พวกรักไม่ได้โผล่เข้ามาเนี่ยสนุกมากนะครับทำชีวิตเราอุกมีความตื่นเต้น มีความ excite love bomb ช่วงแรกทำทุกอย่างแบบโอ้โห อย่างกับดิสนีย์แลนด์นะครับ เรียกว่าสนุกสนานมากเลย แต่พวกนี้รักไม่ได้ดิสนีย์แลนด์น่ะสนุกได้แต่ไม่มีที่นอนนอนไม่ได้เป็นบ้านไม่ได้ แต่ส่วนมากคนจะไปติดไอ้พวกความสนุกสนานแบบดิสนีย์แลนด์เหล่านี้ ดังนั้นดูดีๆครับ คุณอยู่กับคนคนนี้เพราะว่าเขาทำคุณตื่นเต้นสนุกหัวใจเต้นอะไรหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วเขา take care ไหมเขาดูแลไหมเขาดูแลอารมณ์คุณได้ไหมเขาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นไหมถ้าไม่มีสนุกอย่างเดียวเหมือนพวกดิสนีย์แลนด์เฉยๆมีแวะๆไปเที่ยวแต่มันนอนไม่ได้ มันเป็นบ้านไม่ได้ อยากรู้ว่าใครรักได้รักไม่ได้ ไปเรียนคอร์ส New You ดูสักหนึ่งที เดี๋ยวจะมีตารางบอกขึ้นมาหมด มีคู่มือมาให้คุณดูด้วย แล้วถ้าคุณรู้แล้วเดี๋ยวคุณจะร้องอ๋อแล้วคุณจะแยกออกระหว่างบ้านกับดิสนีย์แลนด์เป็นทักเข้ามาได้ครับ